อีกไม่เกินร้อยปี เราทุกคนก็จะต้องตายจากโลกใบนี้แล้วนะ อีกไม่เกินร้อยปี เราทุกคนบนโลกใบนี้ ก็จะต้องเป็นธุลีดิน โยม ชีวิตของมนุษย์เรามันสั้นนะ อยู่กันไม่เกินร้อยปี เราก็ต้องจากโลกใบนี้ไป ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไป เราจะทำอย่างไรกับชีวิตของเราดี ชีวิตของเราโหยหาทำงานทำการเพื่อปากเพื่อท้อง บางคนพอได้อยู่ได้กิน บางคนก็มั่งมีสีสุข บางคนก็อัตคัดขัดสน แร้นแค้น แต่ไม่ว่าจะชีวิตจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะรวยแค่ไหน ไม่ว่าจะจนเท่าไหร่ ไม่ว่าจะหล่อมากมาย หรือว่าขี้ริ้วขี้เหร่ ทุกคนก็ล้วนเดินเข้าสู่ความตายทั้งนั้น บ้าน รถ คันหรูๆที่เราเคยขี่ บ้าน รถหรูๆที่เราเคยใช้ ทุกอย่างก็จะเป็นเพียงแค่สมบัติผลัดกันชม เราไม่สามารถที่จะเอาเฟอร์รารี่คันหรู หรือแลมโบกินี่ หรือว่าโทรศัพท์ ไอโฟน สิบห้า ติดตัวไปได้เลย เมื่อเราตายไป มีเพียงแค่บุญกับบาปเท่านั้น ที่จะติดตามตัวเราไป ชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่เรานะคุณโยมนะ ดังนั้นแล้ว วันหนึ่ง เมื่อเราจากโลกใบนี้ไป แรกๆ ลูกหลานก็จะจำเราได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ทุกคนก็จะลืมเรา เราก็จะจางหายไปจากความทรงจำของคนแต่ละคน ลูกหลานก็จะเอารูปของเราติดไว้ข้างฝา แล้วก็เดินผ่านไป ไม่หันแม้แต่จะมองดูรูปของเราเลย แล้วเราแม้จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงมีอำนาจสูงแค่ไหนในตอนนี้ วันหนึ่งเมื่อเราตายไป ก็ไม่มีใครรู้จักเราได้เลย คุณโยมมีใครในนี้ที่จะสามารถรู้ได้ว่า ปู่ของปู่ของปู่ของเราชื่อว่าอะไร โยมใครรู้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เรามีปู่ของปู่ของปู่กันทุกคน แต่เราไม่จำไม่ได้ว่าปู่ของปู่ของปู่ของเราคือใคร เราก็เช่นกันคุณโยม เพราะเราก็เป็นเพียงแค่ผู้มาเยือนโลกใบนี้เท่านั้น วันหนึ่งก็ต้องจากโลกใบนี้ไป จากเป็นหรือจากตายทุกคนก็ต้องจากกัน อยู่กันไม่เกิน สามหมื่น วันนะคุณโยมนะ ดังนั้นชีวิตของเราจะต้องมีความสุขขนาดไหน หรือจะอยู่กับความทุกข์มากมายเพียงใด เราก็ต้องไปต่อคุณโยม ชีวิตของเราจะมีความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง เป็นเรื่องธรรมดา แต่ความจริงแล้วในโลกใบนี้ ทุกคนเกิดมามีแต่ความทุกข์คุณโยม ไม่มีความสุขเลย มีแต่เพียงแค่ว่าความทุกข์มากหรือทุกข์น้อยแค่นั้นเอง เราเกิดมาเจอกับความทุกข์เจอกับปัญหามากมาย เราจะต้องฝ่าฟันมันด้วยสติด้วยปัญญาคุณโยม และขอให้เราระลึกรู้เอาไว้ว่า เรามีเวลาอยู่บนโลกใบนี้การเพียงแค่ไม่กี่วัน เราก็ต้องจากโลกใบนี้ไป จากตอนไหน ตายเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่เรารู้คือทำวันนี้ให้มันดีที่สุดคุณโยม สั่งสมบุญสั่งสมกุศล พระพุทธศาสนาสอนเรื่องของการทำบุญ ว่าบุญมีย่นย่อแล้วมีทั้งหมดสามอย่าง คือทาน ศีล ภาวนา ทานคือการแบ่งปัน ช่วยเหลือเจือจานกัน ศีลคือการรักษาสำรวมกายวาจาใจของเรา และ ภาวนาคือการทำจิตใจของเราให้สงบ ยกจิตยกใจของเราให้รู้เห็นตามความเป็นจริงของโลกใบนี้ ว่าโลกใบนี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกคนเยื้อย่างเข้าไปสู่ความตายกันทุกวันทุกวัน ดังนั้นอย่าได้ประมาทในชีวิต ทำชีวิตของเราให้มีความสุขในแต่ละวัน แต่โยมจงจำไว้ว่า ความสุขเพียงแค่ชั่วคราว มันก็จะแฝงด้วยความทุกข์ที่จะตามมา เมื่อเราละจากโลกใบนี้ไป สิ่งที่จะติดตามตัวตามตนเราได้ มีเพียงแค่บุญเท่านั้นเอง บุญกับบาป บุญจะนำพาเราสู่สุคติ บาปจะนำพาเราไปสู่ทุคติ ดังนั้นรักษาใจของเราให้ดีๆ หมั่นให้ทานเพื่อเป็นการชำระความตระหนี่ถี่เหนียวในจิตในใจของเรา หมั่นรักษาศีลของเราให้สะอาดหมดจด บริสุทธิ์บริบูรณ์ และหมั่นเจริญจิตภาวนา รักษาใจของเรา ดูลมหายใจของเรา รู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริง หากคลิปนี้มีประโยชน์แชร์เป็นธรรมทาน ขอเจริญพร